อยู่รอมร่อ ในระหว่างที่วลาดิลาสกำลังสับสน เสียงหนึ่งที่เมื่อเริ่มได้ยินยังต้องหวาด
เฮ้ยพวก
เงียบก่อนเงียบก่อน
หวั่นและ
ทำไมล่ะ
รวมถึงตัวเขาเอง
ฉันกำลังดูทีวีอยู่
เรื่องไรเหรอ
พันธนาแห่งรัตติกาลนะสิ
อืมไหนไหน
เสียงแคสเซียนล่องลอยแหวกผ่านยามราตรี
ความปรารถนาของเจ้าข้าจะทำให้เป็นจริง
ที่รักคะ ฉันสงสัยจริงๆเลยนะว่าแวมไพร์ที่แสดงในแต่ละเรื่อง ทำไมมีแต่รวยๆทั้งนั้นเลย ไม่เห็นมีเรื่องไหนมีแวมไพร์ที่เป็นคนจนเลยค่ะ
อืม ถ้าเธอมีอายุยืนเป็นพันๆปี ฉันก็ว่าเธอน่าจะรวยเหมือนกันนะ
ฝากติดตามรับชมคลิปอื่นๆในช่องได้เลยนะฮะ ขอบคุณครับ